รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ SF
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Movie Guru ครับ รายการเพื่อคนรักหนังเพราะเราจะช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นครับชายกลับมาอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ชมนะครับ เป็นประจำทุกคืนวันเสาร์ทางช่อง GMM 25 ครับ ใครที่อยากจะมาทักทายหรือว่าอัปเดตกิจกรรมต่างๆของทางรายการเรานะครับ คลิกเข้าไปได้เลยที่ Facebook อย่างเป็นทางการของเรานั่นก็คือ Movie Guru TV Show ครับ แม้ว่าช่วงนี้จะเริ่มฉีดวัคซีนกันไปพอสมควรแล้วนะครับ แต่ว่าการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ก็ยังไม่หมดไปนะครับ ทั้งผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้ว และผู้ที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับก็ยังต้องรักษาระยะห่างหมั่นล้างมือ และก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ถ้าการ์ดไม่ตกนะครับก็จะได้เป็นการช่วยให้การระบาดลดลงได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนใครที่เบื่อๆนะครับหรือว่าเครียดอยู่นะครับกับการเรียนหรือว่าการทำงานอยู่บ้านในช่วงนี้ อย่าลืมหาอะไรเพลินๆมาทานกันนะครับจะได้ช่วยให้สมองปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างเช่นป๊อปคอร์นหอมๆอร่อยๆจากทาง SF ครับซึ่งเดือนนี้เนี่ยนะครับก็มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยครับและถ้าใครอยู่ในพื้นที่ที่มีมาตรการที่ผ่อนคลายและโรงภาพยนตร์สามารถที่จะเปิดได้นะครับคุณผู้ชมก็อุ่นใจได้เลยนะครับในการใช้บริการที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF ได้ครับเพราะเขามีมาตรการที่ดูแลคุณผู้ชมด้วยใจครับและชัยก็ขอแนะนำให้คุณผู้ชมสมัครบัตร SF Plus ด้วยนะครับนอกจากจะสมัครฟรีโปรโมชั่นดีๆยังรอคุณอยู่อีกเพียบเลยครับสัปดาห์นี้ครับช่วง SF News ก็พร้อมที่จะแนะนำโปรโมชั่นดีๆให้คุณผู้ชมกันแล้วนะครับจะมีอะไรบ้างนั้นไปติดตามรายละเอียดกันได้เลยครับ
ช่วง SF News
ในช่วง work from home อยู่บ้านแบบนี้เนี่ยนะครับไม่ว่าคุณผู้ชมจะชมรายการ Movie Guru ของเราอยู่ที่ไหนนะครับ SF ก็พร้อมที่จะส่งป๊อปคอร์นให้คุณอร่อยได้ทุกที่กับ Popcorn Delivery อิ่มอร่อยกับป๊อปคอร์นในถุงซิปล็อกทำสดใหม่ที่มีให้เลือกหลากหลายรสชาติครับ ไม่ว่าจะเป็น Original Caramel Corn Cheese Paprika แถมช่วงนี้เนี่ยนะครับยังมีโปรโมชั่นสุดพิเศษเฉพาะเดือนมิถุนายนนะครับเพียงสั่งป๊อปคอร์นขนาด large popcorn 64 ออนซ์ 2 ถุง รับฟรีทันทีครับอีก 1 ถุง ในราคาพิเศษ 300 บาทครับจากปกติ 450 บาท หรือใครที่ยังอร่อยจุใจไม่พอนะครับก็สามารถสั่งป๊อปคอร์นขนาด extra large popcorn 85 ออนซ์ 2 ถุง รับฟรีทันทีอีก 1 ถุงครับในราคาพิเศษ 340 บาท จากปกติ 510 บาทครับ พร้อมรับฟรี seasoning powder เพิ่มความอร่อยเข้มข้นให้คุณฟินยิ่งกว่าเดิมครับ สั่งได้แล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 ทางแอปพลิเคชัน Robinhood Grab Food Panda และ Line Man ครับและคุณผู้ชมอุ่นใจได้เลยนะครับว่าเราจะปลอดภัยเมื่อไปดูหนังที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF นะครับเพราะว่าเขามีมาตรการทำความสะอาดโรงภาพยนตร์ทุกเรื่องทุกรอบอย่างสม่ำเสมอครับมีการติดตั้งแผงกั้นหน้าบริเวณจุดจำหน่ายบัตรชมภาพยนตร์ป๊อปคอร์นและเครื่องดื่มครับโดยกำหนดจุดรอคิวและจุดนั่งรอชมภาพยนตร์เพื่อรักษาระยะห่างระหว่างบุคคลครับซึ่งพนักงานจะสวมหน้ากาก face shield และถุงมือในการให้บริการสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับอยากจะลดการสัมผัส สามารถชำระเงินผ่านบัตรเครดิต บัตร SF Plus หรือ e-payment ส่วนการชำระด้วยเงินสดนะครับก็จะใช้ถาดรับและทอนเงินครับนอกจากนั้นนะครับยังสามารถลดการสัมผัสด้วยการซื้อบัตรชมภาพยนตร์ด้วยแอปพลิเคชัน ส่วนตู้จำหน่ายตั๋วอัตโนมัตินะครับจะเปิดให้บริการตู้เว้นตู้เพื่อเพิ่มระยะห่างระหว่างบุคคลครับก่อนเข้าใช้บริการที่โรงภาพยนตร์อย่าลืมลงทะเบียนผ่านไทยชนะ หรือลงชื่อและข้อมูลที่สามารถติดต่อได้ทุกครั้งนะครับซึ่งทางโรงภาพยนตร์ในเครือ SF ขอความร่วมมือลูกค้าทุกท่านครับสวมหน้ากากอนามัยและตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าชมภาพยนตร์ด้วยนะครับแล้วที่นี่ก็ยังมีบริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมืออย่างทั่วถึงครับส่วนภายในโรงภาพยนตร์จะมีการเว้นระยะห่างการนั่งชมภาพยนตร์แบบมี physical distancing ครับที่เหมาะสมนั่นก็คือนั่งได้สูงสุด 2 ที่นั่งติดกันครับโดยเว้นระยะห่าง 2 ที่นั่งครับมีการทำความสะอาดพื้นที่อุปกรณ์และทุกจุดสัมผัสด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อและเปลี่ยนผ้ารองศีรษะที่เก้าอี้ก่อนและหลังรอบฉายทุกรอบนะครับรวมถึงมีการทำความสะอาดทุกจุดสัมผัสด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อทุก 30 นาที เพราะฉะนั้นคุณลูกค้านะครับอุ่นใจในการใช้บริการโรงภาพยนตร์ได้เลยนะครับว่าเราจะปลอดภัยเพราะ SF ดูแลด้วยใจครับเช็ครอบฉายซื้อตั๋วหนังง่ายๆที่แอปพลิเคชัน SF Cinema หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.sfcinema.com และ Facebook Fanpage SF Cinema ครับรีบๆมาดูที่ SF เพราะโปรดีๆรอคุณอยู่อีกเพียบ
ช่วง Movie Guru Highlight
มาต่อกันในช่วง Movie Guru Highlight นะครับ สัปดาห์นี้ครับ มาอัปเดตข่าวของการสร้างภาพยนตร์ภาคต่อเรื่องโจ๊กเกอร์ครับ หนึ่งในภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากทั้งรายได้ที่มากเกินพันล้านเหรียญสหรัฐ ส่วนวาคินฟีนิกซ์นะครับก็ยังได้รับรางวัลออสการ์ในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมเป็นครั้งแรกนะครับจากเวทีออสการ์อีกด้วย ซึ่งถือว่าเป็นนักแสดงคนที่2นะครับที่มารับบทโจ๊กเกอร์แล้วก็ได้รับรางวัลออสการ์ในสาขานี้ไปนะครับส่วนท็อดฟิลิปส์นะครับผู้กำกับและผู้ร่วมเขียนบทภาพยนตร์จากภาคแรกก็ตกลงใจแล้วนะครับว่าจะกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของทีมเขียนบทภาพยนตร์ภาคต่อเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง แต่ในการกำกับหรือร่วมอำนวยการสร้างนะครับก็คงจะต้องรอฟังข่าวความชัดเจนในอนาคตครับสำหรับวาคินฟีนิกซ์เนี่ยนะครับก็สนใจที่จะกลับมารับบทเดิมเช่นกันนะครับซึ่งเขาก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเรื่องราวของตัวละครจะถูกพัฒนาไปในทิศทางไหนนะครับส่วนทาง Warner Brothers Pictures นะครับก็ได้มีการวางแผนเกี่ยวกับภาพยนตร์เดี่ยวๆในจักรวาล DC อีกหลายเรื่องเลยนะครับแต่จะมีการเชื่อมโยงไปสู่ภาพยนตร์เรื่องอื่นในจักรวาล DC หรือไม่นั้นคงจะต้องรอดูกันต่อไปนะครับเพราะว่าภาพยนตร์เรื่อง The Batman ครับที่จะฉายในปีหน้าก็มีความมืดมนที่มากกว่าเดิม และตัวละครแบทแมนก็มีความเกี่ยวข้องกับโจ๊กเกอร์ด้วย ถ้าตัวละครทั้งคู่จะกลับมาปะทะกันอีกครั้งหนึ่งก็คงจะต้องทำให้ภาพยนตร์มีความน่าดูมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนเลยครับ
This guy's crazy.
Teenage Mutant Ninja Turtles นะครับหรือว่าเต่านินจากำลังจะถูกสร้างเป็นภาพยนตร์อีกครั้งแล้วนะครับและถือว่าเป็นการสร้างออกมาเป็นภาพยนตร์ลำดับที่ 7 ของภาพยนตร์ชุดนี้ครับโดยเป็นการจับมือกันระหว่างนักแสดงดังอย่างเซธโรเกนนะครับที่มาในฐานะผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ ภายใต้บริษัทสร้างภาพยนตร์ของเขาที่ชื่อว่า Point Grey Pictures ที่เคยผลิตภาพยนตร์อย่าง This is the End The Interview Sausage Party และเขาก็ร่วมสร้างภาพยนตร์รีบูตครั้งนี้ร่วมกับ Nickelodeon นะครับสำหรับ Seth Rogen นะครับจะทำหน้าที่ควบคุมงานสร้างและเขียนบทร่วมกับ Brendan O'Brien ผู้เขียนบทภาพยนตร์เรื่อง Neighbors ที่ Seth เนี่ยนะครับเขาเคยแสดงและฉายเมื่อปี 2014 ที่ผ่านมานะครับสำหรับรายละเอียดของภาพยนตร์ที่จะสร้างในรูปแบบของแอนิเมชันจากคอมพิวเตอร์กราฟิกนี้เนี่ยนะครับยังไม่เปิดเผยครับยังคงมีแต่ภาพคร่าวๆครับที่เซธโรเกนเผยใน Twitter ของเขาอย่างที่เห็นกันเนี่ยแหละนะครับใครที่อาจจะเห็นฉบับเต็มนะครับก็รอติดตามภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับที่มีการวางแผนคร่าวๆแล้วนะครับว่าจะฉายประมาณวันที่ 11 สิงหาคมปี 2023 ครับ
คนแถวนี้เขาก็นับถือผีมาโดนละเนาะ เราก็สิเชื่อว่ามีผีอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่าง
ส่งตัวอย่างเรียกกระแสความหลอนออกมาแล้วนะครับสำหรับภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องร่างทรงหรือว่า The Medium จาก Snowbox Northern Cross และ GDH นะครับโดยเป็นการร่วมทุนกันระหว่างไทยและเกาหลีใต้ครับสำหรับเรื่องราวความเชื่อเรื่องร่างทรงนะครับก็ยังคงอยู่ในสังคมไทยเรามาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบันครับก็ได้โต้งบรรจงปิสันธนกูลนะครับมารับหน้าที่กำกับการแสดงและนาฮงจินครับผู้กำกับภาพยนตร์สยองขวัญชาวเกาหลีใต้จากเรื่อง
มึงเป็นไผ
The Wailing มารับหน้าที่อำนวยการสร้างครับและพร้อมฉายประเดิมที่เกาหลีใต้ในเดือนกรกฎาคมนี้ครับ ส่วนบ้านเราก็รอวันฉายที่แน่นอนเร็วๆนี้ครับ
Girls, I think I see a ghost.
มาต่อกันกับตัวอย่างภาพยนตร์แอคชั่นพลังหญิงนะครับที่ขอมาโค่นตำแหน่งนักฆ่าอย่างจอห์นวิกแต่อาจจะทำให้หลายคนเนี่ยนึกถึงลีลาการฆ่าที่สะใจแบบ Kill Bill ก็ได้นะครับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือ Gunpowder Milkshake ครับที่เล่าเรื่องราวของสองแม่ลูกมือสังหารนะครับที่ต้องมาเจอกันเพื่อล้างบางแก๊งอาชญากรขาโหด การร่วมทีมคราวนี้เนี่ยนะครับจะมันสะใจขนาดไหนรอชมกันได้บ้านเราเร็วๆนี้ครับ
There's not a single person on earth I'd rather kill people with. Thanks, Ma.
Things will be great when you're downtown. No fun.
ปิดท้ายกันด้วยตัวอย่างภาพยนตร์สยองขวัญจิตวิทยาเรื่อง Last Night in Soho นะครับ ผลงานการกำกับของ Edgar Wright นะครับ ที่ได้นักแสดงสาวดาวรุ่งอย่าง Anya Taylor-Joy นะครับ มาแสดงนำร่วมกับ Thomasin McKenzie นะครับ หญิงสาวทั้งสองคนนี้เนี่ยนะครับจะมีความลึกลับและซับซ้อนซ่อนเงื่อนยังไงบ้างนั้น รอติดตามชมกันได้ในโรงภาพยนตร์บ้านเราเดือนตุลาคมนี้ครับ
สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ SF สนับสนุนโดยซานตาเฟ่
กลับมาในช่วงที่ 2 ของรายการ Movie Guru ครับ ในช่วง Movie Guru Focus ของเราจะมาโฟกัสกันกับภาพยนตร์เรื่อง The Lord of the Rings The Fellowship of the Ring และ The Lord of the Rings The Two Towers ครับ ภาพยนตร์ภาคต่อขึ้นแท่นภาพยนตร์ในตำนานของวงการภาพยนตร์ ซึ่งชายเคยพูดถึงการกลับมาของแฟรนไชส์ เรื่อง นี้นะครับเมื่อเดือนพฤษภาคมว่าจะมีการ remaster แล้วฉายให้ได้ชมกัน
It's been really great having a chance to revisit the Lord of the Rings trilogy and the Hobbit trilogy.
อีกครั้งนะครับเพื่อเป็นการเฉลิม ฉลองการครบ
And we've
รอบ 20 ปีนะครับที่ภาคแรกได้ฉาย
been able to remaster
ครั้งแรกเมื่อปี
our six movies in 4K.
2001 ครับ ซึ่งทั้ง 3 ภาครวมกันเนี่ยนะครับสามารถที่จะทำรายได้ทั่วโลกเกือบ
Never looked this sharp in the old days, that's for sure. <laughs>
3,000 ล้านเหรียญสหรัฐเลยที
Dolby Atmos sound,
เดียวนะครับ
which we
ทั้งยังไปกวาดรางวัลในเวทีใหญ่ๆมาแล้วมากมายครับ ส่วนปีเตอร์แจ็กสันผู้เขียนบทผู้กำกับและผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ชาวนิวซีแลนด์นะครับก็โด่งดังอย่างมากจากภาพยนตร์ชุดนี้ และการสร้างภาพยนตร์ชุด Hobbit นะครับจนทำให้เขากลายเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุด ตลอดกาลเป็น
It was interesting going back and revisiting these films because I realized how
ลำดับที่ 3 ครับ จากภาพยนตร์ทั้งหมดที่เขากำกับ สามารถทำรายได้ทั่วโลกไปมากกว่า 6.5 พันล้าน
inconsistent they were, and that's really due to the way in which the Lord of the Rings trilogy was shot first
เหรียญสหรัฐเลย ทีเดียวครับ ใครที่คิดถึงการผจญภัยในดินแดน Middle Earth และการต่อสู้ช่วง
about 20 years ago.
ชิงแหวนที่ต้องถูกนำไปทำลายนะครับก็ไปติดตามกันให้ได้อีกครั้งหนึ่งในโรงภาพยนตร์ที่เปิดฉายในบ้านเราช่วงนี้นะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้ชายจะขอพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปพบกับตำนานแห่งแหวนกับตัวอย่าง 2 ภาคแรกของ The Lord of the Rings ในช่วง Movie Guru Focus ของเราครับ ช่วง Movie Guru Focus
The world is changed, and some things that should not have been forgotten were lost. But the Ring of Power has a will of its own.
Evil is stirring in Mordor. The ring has awoken. Sauron needs only this ring to cover all the lands of darkness.
What must I do?
You will face evil, and you will defeat it. Even the smallest person can change the course of the future.
I'm glad you're with me.
There will be no dawn for men.
It's the ring. Frodo! It's taking hold of you.
You have the gift of foresight. Tell me what you have seen.
He is not coming back. The defenses have to hold.
They will hold. There is nothing for you here. Only death.
There is still hope.
ในช่วง Movie Guru Focus ของเราชายจะพาคุณผู้ชมนะครับไปโฟกัสที่ภาพยนตร์แบบแพ็คคู่อีก 2 เรื่องนะครับ นั่นก็คือ The Conjuring และ The Conjuring 2 ครับ ภาพยนตร์สยองขวัญที่บุกเบิกให้เกิดจักรวาล Conjuring และเป็นการกำกับการแสดงของเจมส์วานครับ เจ้าพ่อหนังสยองขวัญแห่งยุคนี้ทั้ง 2 ภาค ซึ่งภาคแรกนะครับฉายไปเมื่อปี 2013 เป็นภาพยนตร์ลำดับที่ 1 ของจักรวาลครับ โดยเป็นการเล่าเรื่องราวของการสืบสวนคดีเหนือธรรมชาติของคู่สามีภรรยาเอ็ดและลอเรนวอร์เรนที่รับบทโดยแพทริกวิลสันและเวราฟาร์มิกานั่นเองครับ ซึ่งเหตุการณ์ประหลาดนะครับจะเกิดขึ้นกับครอบครัวพารอนที่โรกไอแลนด์นะครับในปี 1971 ทั้งครอบครัวนี้เนี่ยนะครับต้องพบกับสิ่งที่ลี้ลับที่พวกเขาต้องหวาดผวาจากวิญญาณร้ายที่ตามรังควานจากเจ้าของบ้านเดิมครับที่เคยถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มด เธอจึงสาปแช่งทุกคนที่มาแย่งชิงที่ของเธอครับจากทุนสร้างเพียงแค่ 20 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับภาพยนตร์ภาคแรกสามารถทำรายได้ทั่วโลกไปมากกว่า 319 ล้านเหรียญสหรัฐ และส่งผลให้เกิดภาคแยกเป็น Annabelle และตามมาด้วยภาคต่อกับ The Conjuring 2 หรือ The Conjuring 2 The Enfield Case จะเป็นชื่อที่ใช้ในอังกฤษและไอร์แลนด์นั่นเองครับ ในภาคที่2เนี่ยนะครับคู่สามีภรรยาเอ็ดและลอเรนวอร์เรนนะครับจะต้องเดินทางไปทางตอนเหนือของลอนดอนนะครับเพื่อช่วยคุณแม่ลูก4นะครับที่ต้องเผชิญหน้ากับวิญญาณร้ายที่อยู่ในบ้านเช่นกันครับในภาคที่2นะครับก็สามารถกวาดรายได้ทั่วโลกไปมากกว่า 320 ล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียวครับ และในปี 2021 นี้เนี่ยนะครับเราจะได้ชมการสืบสวนและปราบวิญญาณร้ายของคู่สามีภรรยาคู่นี้กันอีกครั้งในภาคที่ 3 กันแล้ว แต่ใครที่อยากจะระลึกถึง 2 ภาคที่ผ่านมาครับ สัปดาห์นี้ชายก็มีตัวอย่างของ 2 ภาคนี้มาให้ได้ชมกันในช่วง Movie Guru Focus ละครับ
I get my own room.
Oh, really? You're the youngest. I called on the room.
1, 2, 3,
4, 9, 10. First clap.
Let me try with pleasure hands.
Who is that?
Who's ever down there, I'm gonna lock you in now!
Do you know when the voice is going to speak?
Sometimes.
Does it ever say things just to you that you can only hear?
Yes.
Does it feel like it's coming from inside of you?
More like it's coming from behind me. Like I'm being used.
What does it say?
It said it wants to hurt you.
When did it say that?
Right now.
สนับสนุนโดยซานตาเฟ่
สนับสนุนโดย Golden Duck ผลิตภัณฑ์ Live White Diamond ยังอยู่ด้วยกันในช่วงสุดท้ายของรายการ Movie Guru นะครับในช่วง Movie Guru Spotlight ของเราครับ ในช่วงที่แล้วเนี่ยนะครับชายก็ได้ให้คุณผู้ชมได้ชมตัวอย่างของ The Conjuring ภาคที่ 1 และ 2 ไปแล้วนะครับ และเพื่อเป็นการต้อนรับภาคที่ 3 ครับ The Conjuring The Devil Made Me Do It ที่เรากำลังจะได้ชมกันเร็วๆนี้เนี่ยนะครับชายก็จะมีคลิปพิเศษจากภาพยนตร์มาให้ได้ชมกันอีกครั้งครับ ใน 2 ภาคที่ผ่านมานะครับก็เป็นการกำกับการแสดงของเจมส์วานครับ ทำให้ภาคที่ 3 เนี่ยทีมงานและนักแสดงก็หวังที่จะได้เห็นเขากลับมารับหน้าที่เดิมอีกครั้งหนึ่งเพราะเมื่อตอนภาคที่2เนี่ยนะครับเขาก็เกือบจะไม่ได้กลับมากำกับเหมือนกันนะครับแต่แล้วภาคที่ 3 นะครับก็ได้ไมเคิลชาเวสผู้กำกับจากเรื่อง The Curse of La Llorona นะครับมากำกับการแสดง แต่เจมส์วานนะครับก็ยังคงรับหน้าที่ดูแลในเรื่องของการอำนวยการสร้างภาพยนตร์ครับจึงทำให้เขาเนี่ยนะครับสามารถควบคุมหัวใจสำคัญของแฟรนไชส์เอาไว้ได้ครับแฟนๆของ The Conjuring ต้องไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับเตรียมตัวเตรียมใจรับความสยองขวัญกันได้เลยนะครับและนี่ก็คือหนึ่งในความสยองขวัญที่นำมาเรียกน้ำย่อยกันก่อนในช่วง Movie Guru Spotlight ของเราครับ
ช่วง Movie Guru Spotlight
Ergo, Draco maledicte, et omnis legio diabolica adiuramus te per diem, vivum per diem, omnis satanica potestas. It's not working! Vivum per Deum, ego te infunde spiritus. Leave him alone! Arnie, don't talk to it! I said leave him alone! He's just a little boy, you coward! No, Arnie, don't talk to it!
ในช่วง Movie Guru Spotlight นะครับ จะส่อง Spotlight ให้กับภาพยนตร์เรื่อง Those Who Wish Me Dead ที่นอกจากจะได้แองเจลีนาโจลีมารับบทนำนะครับ เป็นแฮนนานักผจญเพลิงหญิงที่บังเอิญต้องมาช่วยเหลือเด็กชายคนหนึ่งนะครับ ที่ถูกตามฆ่า ในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ก็ยังมีนักแสดงสมทบที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องราวอย่างเช่นจอห์นเบิร์นทัลนะครับนักแสดงที่โด่งดังจากซีรีส์ทางโทรทัศน์เรื่อง The Walking Dead และ The Punisher ครับเขามารับบทเป็นอีเธนนายอำเภอที่อยู่กับแอลิสันภรรยานะครับซึ่งพวกเขานั้นต้องการที่จะใช้ชีวิตอย่างสงบสุขและเรียบง่าย แต่อีเธนนะครับก็พบว่าตัวเองต้องเดินเข้าไปยังกองไฟป่าขนาดใหญ่ เขาต้องพยายามหาทางรอดและทำให้ทุกคนที่อยู่รอบตัวเขารอดด้วยนะครับเขาจะทำได้ยังไงนะครับคงจะต้องไปช่วยลุ้นกันในโรงภาพยนตร์นะครับและตอนนี้ไปชมฉากที่น่าสนใจจากภาพยนตร์เรื่อง Those Who Wish Me Dead ในช่วง Movie Guru Spotlight ได้เลยครับ
They'll have planes in the air soon.
Wonder whether we'll still be here.
I don't know. I love you.
I love you. Bye, babe.
สนับสนุนโดย Golden Duck ผลิตภัณฑ์ Live White Diamond วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับ ชายและรายการ Movie Guru ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการของเรานะครับ คุณผู้ชมสามารถเข้ามาทักทายหรือร่วมสนุกกับกิจกรรมต่างๆ ได้นะครับ ที่ Facebook อย่างเป็นทางการของเรานั่นก็คือ Movie Guru TV Show ครับ และยังสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้นะครับที่ YouTube ของเรา นั่นก็คือ Movie Guru TV Show เช่นกันครับ วันนี้ชายขอลาไปก่อนนะครับ และกลับมาเจอกันได้ใหม่ในรายการ Movie Guru ทุกคืนวันเสาร์ทางช่อง GMM 25 ครับ สวัสดีครับ